สวัสดีครับผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรครับ
และไอซ์ทัทิชาจตุรบุญค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SC Sneak Peek นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคุณภาพจาก เอสซีแอสเสท นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่ง EP นี้ครับเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมบ้านเดี่ยวหรูใกล้กับวงเวียนพระราม 5 ถนนอัจฉริยะประสิทธิ์1ฮะเข้าซอยมาเพียงแค่100 เมตรเท่านั้น
ถูกค่ะ
ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ Luxury Nordic นะที่ดินของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่100
อืม
ตารางวาขึ้นไปครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่นี่นะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Santa Village ในเมือง Rovaniemi Finland ค่ะ พร้อมกับฟังก์ชันและดีไซน์ที่ครบครันกับสไตล์ Modern Luxury ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดีให้ดูหรูหราและก็โอ่อ่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับอย่างบ้านหลังนี้นะฮะอย่างที่บอกไปครับอันนี้คือแบบบ้านท้ายใหญ่สุดของที่นี่ที่ชื่อว่าโลวาเนียมีนะฮะเขาจะลงบนที่ดินเริ่มต้นที่
ค่ะ
206.3 ตารางวาและพื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับ807
ค่ะ
ตารางเมตรเลยคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะ และที่นี่นะคะก็มีฟังก์ชันถึง 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก แล้วก็ยังมี 1 ห้องพักผ่อนด้านบน มี 2 ห้องแม่บ้านค่ะ พร้อมกับที่จอดรถถึง 4 ที่จอด แล้วก็ยังมีอีก 1 ห้องซักรีดให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับเท่านั้นยังไม่พอนะเราจะเห็นว่า4ที่จอดรถของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นไซส์ที่เป็นแบบใหญ่สุดแบบนี้
อืม
กับแบบที่รองลงมานะครับก็คือแบบคาเรเลียเนี่ยก็คือเขาจะให้เป็น automatic garage แบบนี้4จอดเลย
เก๋มาก
ในร่มแบบนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่มันไม่ได้แค่4คันไงคุณไอซ์
ยังไงคะ
สมมติเพื่อนเรามาหรือสมาชิกครอบครัวเรามากขึ้นนะฮะคุณจอดตรงนี้ได้เป็น 10คัน
นี่เลย ใช่ค่ะ รวมๆแล้วนะคะ
โอ้โห
ได้ประมาณ 10 คันเลยนะ แล้วก็บอกเลยพื้นที่เนี่ย
ใช่
โอ้โห จัดเต็ม เอาจริงๆ คุณมีเอาผาดอะไรเงี้ย ก็จอดได้สบายมาก
เนี่ยข้างใน4คันนะฮะแล้วก็ตรงนี้จอดเรียงได้เลย1 2 3 4 5 6ข้างในอีก7
อืม
8 9 10เป็น 10คันจะบอกว่าพื้นที่เขาอย่างที่บอกไป100
อืม อืม
วาขึ้นไปและหลังเนี้ย 200 กว่าวาเพราะเป็นท้ายใหญ่สุด
ใช่ค่ะ อืเป็นยังไงล่ะคะทุกคน
ต้องรีบมาดูนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าที่นี่คือโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์พระราม 5 ครับ โครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์พระราม 5 ครับตั้งอยู่บนถนนนครอินทร์การเดินทางเข้าออกเมืองสะดวกมากๆครับโดยมีทางพิเศษศรีรัชเพียง 5 กิโลเมตรและก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับพื้นที่เศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นถนนพระราม 5 ถนนราชพฤกษ์ถนนบรมราชชนนี ถนนกาญจนาภิเษกบางซื่อ จตุจักร สาทรซึ่งทำให้สะดวกสบายในการเดินทางที่สุดครับ
อีกทั้งที่นี่นะคะก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Walk ราชพฤกษ์ The Crystal ราชพฤกษ์ Home Pro ราชพฤกษ์ Central Westville โรงเรียนอนุบาลเด่นล่าพระราม 5 โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี โรงพยาบาลบางกรวย 2 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่บริเวณ main gate ของตัวโครงการกันเลยนะฮะ ตัวโครงการเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ติดกับถนนนครอินทร์เลย
ใช่แล้วค่ะ
เข้าซอยอัจฉริยประสิทธิ์นะครับมาเพียง 100 เมตร ก็จะเจอตัวโครงการเนี่ยอยู่บริเวณด้านซ้ายมือเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าบริเวณซุ้มทางเข้าของตัวโครงการเนี่ยเขาออกแบบมาด้วยสีเข้มนะทำให้ดูหรูหรามากๆเลยนะครับ บวกกับบริเวณเส้นตรงและเส้นนอนนะฮะ จะเห็นได้ว่าทำให้ดูแบบ modern มาก ดูเป็นหมู่บ้านซานต้ามากๆเลยคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะ และสิ่งที่ไอชอบก็คือในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่นะคะ ที่เป็นแบบ Smart Gate ค่ะซึ่งก็จะจดจำทะเบียนของลูกบ้าน
ครับ
เป็นมาตรฐานของ เอสซี แอสเสท แล้วก็ยังมีการติดตั้งกล้อง CCTV เนี่ยกระจายตามจุดทั่วๆรอบโครงการจำนวนทั้งสิ้นถึง 15 จุดเลยนะคะ
โอ้
และบริเวณนี้นะคะก็จะมีรั้วรอบโครงการที่สูงถึง 3 เมตรด้วยค่ะ รวมไปถึงมีระแนงไม้บังสายตา พร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะคุณไอซ์
ใช่ครับ ถ้าเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะ เอสซีแอสเสท เราโด่งดังเรื่องนี้มากเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
และพอเข้ามานะครับ ขวามือก็จะเจอกับอาคารคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่เขาจำลองเป็นหมู่บ้านซานต้าเลย
ใหญ่มาก
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ดูอบอุ่นเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกัน
ไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
สำหรับแบบบ้านที่นี่ครับจะมีให้เลือกด้วยกัน 4 แบบ แบบแรกออสโตรบอสเนีย ลงบนที่ดินเริ่มต้นที่ 118.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 435 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ส่วนรับแขก 1 ห้องพักผ่อนด้านบน 1 ห้องแม่บ้าน 4 ที่จอดรถครับ
และแบบที่ 2 ค่ะ เป็นแบบโซวาเนีย ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 154.2 ตารางวา 519 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันจะอยู่ที่ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ส่วนรับแขก 1 ห้องพักผ่อนด้านบน 1 ห้องแม่บ้าน และ 4 ที่จอดรถ
แบบที่ 3 ครับ แบบบ้านคาเรเลีย ลงบนที่ดินเริ่มต้นที่ 189.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 786 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 2 ส่วนรับแขก 1 ห้องพักผ่อนด้านบน 2 ห้องแม่บ้าน 1 ห้องซักรีด 4 ที่จอดรถครับ
และแบบโรวาเนมี่นะคะ จะมีที่ดินเริ่มต้นที่ 206.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 807 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ 1 ส่วนรับแขก 1 ห้องพักผ่อนด้านบน 2 ห้องแม่บ้าน 1 ห้องซักรีด และ 4 ที่จอดรถค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมแบบบ้านท้ายเริ่มต้นของที่นี่นะฮะเขาชื่อว่าแบบบ้านออสโทบรอสเนี่ยนั่นเองครับ
ค่ะ
ลงบนที่ดินเริ่มต้นที่ 118.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะฮะมากถึง
ค่ะ
435 ตารางเมตรเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเขาก็มีถึง 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ 2 ส่วนรับแขก รวมไปถึง 1 ห้องพักผ่อนด้านบนค่ะ พร้อมกับ 1 ห้องแม่บ้าน แล้วก็ยังมีที่จอดรถถึง 4 ที่จอดเลยค่ะ
หน้าตาสวยงามมากนี่ขนาดท้ายเริ่มต้นของเขานะ แต่เราจะเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านของเขาเนี่ยโออาแล้วก็ดู
ค่ะ
modern มาก ที่นี่ที่เขาบอกว่าเป็น Luxury Nordic นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่บริเวณที่จอดรถเลยฮะ
อืม ไปค่ะ โอ้โห และนี่แหละค่ะที่เราบอกว่าสามารถจอดรถได้ถึง 4 คันนะคะ พร้อมกับบริเวณนี้นะคะ จะเห็นว่ามีช่องเก็บของขนาดใหญ่ ซึ่งคุณสามารถจะเก็บอุปกรณ์ในการล้างรถนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์แม่บ้านนะคะ หรือจะเป็นไม้กวาด
ไม้กงไม้กวาด ได้ตรงนี้หมดเลยและเดี๋ยวนี้นะฮะบ้านเอสซีแอสเสททุก
ได้ ถูกค่ะ
segment ทุกหลังนะฮะนี่
EV Charger ค่ะ เขาก็จะมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ
โอ้โห
เป็นบล็อกมาให้เลย ก็ถือว่าสะดวกสบาย แล้วก็ใส่ใจกับลูกบ้านมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในตรงนี้นี่เขาใส่ใจในเรื่องขอ่งการใช้วีลแชร์
นี ทางลาดนะคะ
นะ ก็สามารถที่จะเข็นวีลแชร์นะครับแล้วก็เข้าสู่ตัวบ้านได้เลย
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าฮะ พอเราเข้ามานะฮะจะเห็นได้ว่านี่อย่างบานประตูกระจกนะครับเขาใช้เป็นเขียวตัดแสงนะฮะกรอบอลูมิเนียมเนี่ยยี่ห้อไทออสเลยก็คือจะมีความแข็งแรงทนทานนะครับแน่นหนามากๆ
อ๋อ ค่ะ ก็ว่าเข้ามานี่ก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าเงียบมากเลยนะสำหรับโครงการนี้
ใช่ครับเก็บเสียงอย่างดีนะแล้วก็จากพื้นถึงฝ้านะครับทั้งชั้น1และชั้น2เนี่ยความสูงอยู่ที่ 2.80 เมตร
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พื้นชั้น1นะครับจะเป็นกระเบื้องเซรามิกลายหินอ่อนแบบนี้เลยจะเห็นว่าขนาดเนี่ยจะเป็นแนวนอนเนาะ
ค่ะ
60 คูณ 120นะฮะเพราะฉะนั้นพวกรอยต่อต่างๆเนี่ยก็จะน้อยด้วยลายก็จะสวยแบบนี้เลยคุณไอซ์
ดูหรูหรามากนะคะ แล้วก็ช่องแสงรอบบ้านเลยทีนี้ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีเป็น
ใช่ครับ
Double Living Area ด้วยนะคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องรับแขก2ห้องนอกจากว่าห้องนี้แล้วเป็นห้องหลักนะฮะเชื่อมสู่ตัว
ว้าว
Double Living ตรงนี้ได้ด้วย
นี่เลย
และก็ยังสามารถที่จะชมสวนเนาะปลูกต้นไม้ข้างบ้านเปิดประตูออกไปได้รอบทิศทางเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับบริเวณ dining area นะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เรานำมาวางให้ดูจะเป็นแบบ 6 ที่นั่ง แต่คุณจะเห็นว่ามีไอแลนด์ตรงนู้นด้วย
ครับ มีไอแลนด์ด้วย
นะคะ คือใหญ่มากนะคะ สามารถที่จะรองรับได้แบบจุใจคือถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
ครับ
ก็รองรับได้ หรือบริเวณนี้นะคะ จะปรับฟังก์ชันเป็นครัวฝรั่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการ built-in ให้เป็นแบบซิงค์นะคะ แล้วก็ชั้นวางของต่างๆค่ะ
เป็น pantry ไว้สำหรับที่สามารถที่จะเตรียมอาหารเนาะทำอะไรที่แบบเบาๆเป็นครัวฝรั่งแล้วมาวางตรงนี้แล้วก็ก่อนที่จะเสิร์ฟลงโต๊ะทานข้าวของเราก็ได้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เข้ามาจะบอกว่าบ้านหลังนี้นี่มีระบบที่เป็น Active Air Quality ด้วยช่วยในเรื่องจัดการเรื่องอากาศเสียออกและเอาอากาศดีเข้ามา
ก็ว่าแล้วสิ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของ
อื ม
PM 2.5 ด้วยนะครับ
นะคะ ก็คือการป้องกันฝุ่นนั่นแหละเนาะที่นี้นะคะเรามาดูที่ห้องนี้กันบ้าง
ใช อ่ะ
จะเห็นว่าตั้งแต่ทางเข้าเลย ไม่มี step นะคะคุณไนท์
ถูกต้อง
อืม
เพราะห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับห้องผู้สูงอายุมากเลย เพราะพื้นเนี่ยเขาเป็นพื้นแบบ SCG Soft Floor เลย และก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้านนี้อีกนะฮะ ก็อย่างที่เห็นไปว่าก็คือเราจะไม่มี
อืม
step เนาะแล้วก็อุปกรณ์ช่วยสำหรับผู้สูงอายุ
ค่ะ
ราวกันจับต่างๆ มีช่องระบายอากาศด้วยนะฮะอ่างล้างหน้าก็เป็นของ Kohler ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
หรือใครไม่อยากทำเป็นห้องนอนนี่
ก็ปรับฟังก์ชันให้ดูนะคะ อาจจะใช้เป็นแบบว่าห้องออกกำลังกายก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยย่อมได้เพราะว่าใหญ่มากแล้วก็
ห้องทำงานก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ ทางนี้ทางนี้
อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของของบ้านหลังนี้ จะบอกว่าใหญ่มากๆคุณ
<laughs>
ห้องนอนหรือเปล่าเข้ามาตรงนี้แล้วยังมีตรงนี้อีกนะฮะ
นอนได้ค่ะ <laughs>
คือลึกมากๆ
เออ
เพราะฉะนั้นเก็บกระเป๋าเดินทาง เก็บถุงกอล์ฟอะไรต่างๆเนี่ย หรือระบบ CCTV เนี่ยสามารถที่จะมาจูนไว้ห้องนี้ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วตรงนี้มาเขาก็มีเป็นจุดรู้ใจ Home Automation นะคะ ซึ่งสามารถจะสั่งงานการเปิดปิดไฟระบบต่างๆได้ภายในบ้านนะคะ ก็เหมาะกับวัยรุ่นแบบเรานะคนรุ่นใหม่นะคะ
นะ
ก็น่าจะชอบอะไรที่เป็นแบบ Automation มากขึ้น แล้วก็ตัวนี้ Magnetic and Shock Sensor นะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยงัดแงะบานประตูหรือหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็จะมีส่งแจ้งเตือนมาทั้งมือถือของเราบริเวณตัวบ้าน แล้วก็ส่งไปที่ Security ด้วย
นะฮะความปลอดภัยแน่นหนามากอันนี้เป็น
อืม
digital door lock จาก Samsung ที่เขาติดตั้งให้เป็นมาตรฐานของโครงการเลย เปิดเชื่อมออกไปก็จะเป็นกับโรงจอดรถนะฮะที่จอดได้ถึง
อืม
4 คัน หรือเวลาเราซื้อข้าวซื้อของมานะฮะก็คุณแม่บ้านสามารถยกแล้วก็สามารถเข้าครัวได้เลย
สะดวกสะดวก
ตรงนี้เนาะอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำแบบ powder room
โอ้ยใหญ่จัง
ใหญ่มากๆนะ แล้วก็ไลท์ step เช่นเดิมนะครับสุขภัณฑ์ให้แบบ
ค่ะ
automatic flush แบบนี้ด้วยนะอ่างล้างหน้าเป็นของ Kohler แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ติดตั้งให้เลยนะครับ
โอ้ ค่ะ
รวมไปถึงช่องระบายอากาศหรือช่องรับแสงด้วย
เยี่ยมทีนี้เรามาดูเป็นห้องครัวค่ะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นบ้านปกติเขาก็จะไม่ได้มีการ built-in ให้ดู แต่อันนี้นะคะเรา
ใช่
built-in ให้ดูว่าคุณสามารถที่จะทำครัวเป็นแบบรูปตัว U อย่างนี้ก็ได้ แล้วถ้าเกิดครัวไทยเนี่ยแน่นอนอาจจะมีกลิ่นแรงนะคะ เช่นเคยช่องแสงขนาดใหญ่แบบใหญ่มาก
ใหญ่มากๆนะ เป็นครัวปิดไม่พอเขาให้ช่องแสงขนาดใหญ่ด้วย
<laughs>
แล้วก็ที่สำคัญระบบ Smoke กับ Heat Detector
มีแน่นอน
เขาติดตั้งให้ทั้งหลังทั้งชั้น 1 และชั้น
ค่ะ
2 เลย ถ้าสมมุติเกิดเหตุอะไรอยู่ดีควัน
อืมอืม
หรืออัคคีภัยต่างๆเนี่ยเขาเตือนเข้าสู่โทรศัพท์มือถือเราเลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะฮะ
ทีนี้ด้านข้างคืออะไร
อันนี้คือเมดพลาซ่านะฮะ
โอ้โห
คุณดูโซนซักล้างของเขา
<laughs> โอ้
นี่เขาเดินระบบไว้แล้ว วางเครื่องซักผ้านะฮะ
อ่า
laundry area อะไรต่างๆได้เลย อันนี้ก็ห้องของคุณแม่บ้านนะครับ
อ๋อ
จะบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆใช่ก็คือจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะฮะโอ้โห
ใหญ่มากอันนี้คือห้องน้ำของแม่บ้านด้านหลัง ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมที่ชั้น2ต่อครับ
ไปค่ะอยากไปดูแล้ว
บางทีการตกแต่งในเรื่องของบันไดเนี่ยคุณดูนะอย่างการใช้กระจกเงาก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ทำให้รู้สึกว่าบ้านน่ะก็จะดู
อืม ค่ะ
luxury ขึ้น
ดูโปร่งด้วย
ดูโปร่งขึ้นดูกว้างขึ้นนะฮะ
ใช่ชอบมากเลย
อย่างบันไดที่นี่ครับเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็ปิดผิวด้วยไม้มะค่าก็จะ
ค่ะ อืมแข็งแรงไงโอ้โห
เห็นไหม แข็งแรง แน่นหนามากพื้นชั้น2นะครับจะเป็นพื้นไม้แบบ Engineering Wood นะปิดผิวด้วยไม้จริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกก็จะแบบ
ค่ะ
ดูดีอะ
ลักชิล
ดู luxu นะฮะแล้วก็ไม่บวมทนทานด้วยนะฮะห้องนี้คือ
หรูหรา ใช่
Family Area ถ้าเป็นคุณไอซ์อยากแต่งเป็นแบบไหนดี
ค่ะ เนี่ยราคาดีเลยแต่อาจจะมีใช่ค่ะมุมนี้นะคะ
แบบนี้เลย ลูก2 คนนั่งทำกันบ้าน
อ่าถูกใช
พ่อแม่ดูทีวีได้
่ entertainment อะคือเป็นห้อง entertainment ไปเลยนะคะ
ใช่แล้วก็นี่สามารถที่จะเปิดประตูกระจกตรงนี้นะครับออกไปสู่ระเบียงด้านนอกก็ได้อีกนะ
โอ้มีระเบียงขนาดใหญ
ใช่
่ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ไอชอบของ เอสซี แอสเสท นะคะก็คือในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยด้านบน
อืม อืม
ขึ้นมาชั้น2ไม่ได้เป็นห้องเฉยๆอะคุณไอซ์เขาก็มีบริเวณให้พักผ่อน
หรือ ถ้าสมาชิกในบ้านเยอะเนี่ยความจริงเนี่ยกั้นตรงนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เลยนะ
อืม ค่ะ
ข้างบนก็จะมีทั้งหมดกลายเป็น4ห้องนอนเลยนะ
เออใช่ นี่กำลังแบบว่าหันไปดูทางด้านข้างคุณไอซ์นะคะก็มีแบบว่าชั้นวางที่เขา built-in ขึ้นมาอาจจะวางพระได้นะคะหรือโชว์พวกของประดับนะคะหรือว่า
อืม
art toy อะไรต่างๆคุณชอบอะไรคุณก็เอามาโชว์
ที่เขากำลังฮิตกันนะฮะ
ใช่ใช่
ข้างบนจะประกอบไปด้วยจริงๆเนี่ยมี3ห้องนอนนะครับหลักๆมาตรฐานแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นห้องนอนที่2กับห้องนอนที่3
ค่ะ อือหือ ค่ะ
อย่างห้องด้านฝั่งผมเนี่ยจะเป็นห้องนอนลูกชาย
ใหญ่อะไรขนาดนั้น
ใหญ่มากนะฮะแล้วก็มีกระจกเข้ามุม2ฝั่งด้วยบริเวณหลังบ้านและข้างบ้าน built-in walk-in closet ได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
ค่ะ ค่ะ
ห้องนอนเขาใหญ่จริงๆนะ
ใหญ่จริง
ยังไม่พอห้องนี้อีกโอ้โห
ห้องนี้น่ารักมากนะคะ เป็นห้องสำหรับลูกสาวประมาณนั้นที่ต่าว่าเป็นลูกสาวนะคะ ก็จัดแบบนี้ฟังก์ชันนี้ได้เลย ชอบตรงที่มีแสงแบบเข้าอ่ะพื้นที่อ่ะใช่จากหน้าบ้าน
จากหน้าบ้านนะฮะแล้วก็มีมุม walk-in closet ด้วยห้องน้ำในตัวอีก
อ่ะแน่นอน
ทุกห้องน้ำนี่เขามีการติดตั้งช่องระบายอากาศช่องรับแสงเป็นอย่างดีเนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชม Master Bedroom กันนะครับ พอเข้ามาเป็นไงคุณไอซ์โอ้โห
ชอบมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจั่วแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนาดที่ใหญ่โตโออานะคะ
เตียงเนี่ยใส่ได้ถึง
ค่ะ
7 ฟุตก็ได้นะ
ใช่
แล้วก็ยังมีโต๊ะหัวเตียงวางไว้2ฝั่งแบบนี้อีกนะครับ แล้วก็เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นระเบียงที่สามารถที่จะเปิดออกมานั่งจิบกาแฟยามเช้านั่งเล่น
อืม
iPad อะไรตอนเย็นอะไรก็ได้
เออ สวยมากค่ะ แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ไอซ์ชอบนะคุณไอซ์นี่คือห้องนอนใหญ่ใช่ไหมคะ Master Bedroom แต่เขามี theater ในห้องนอนด้วย
นี่ คุณดูสิมันเก๋ขนาดไหนนะฮะความจริงพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆหมดเลยนะคุณผู้ชม
อืม
แต่เขาก็กั้นมุมนึงเพื่อที่จะเอาไว้แบบ
นั่งดูหนัง
สวีทกับแฟนก็ได
ก็ได้
้ นะดูหนังกันไปเป็นมุมเล็กๆนะฮะจิบไวน์กันก่อนที่จะขึ้นนอนจริงๆก็ได้ ผมว่าไอเดียดีนะ
ใช่ค่ะ
การทำเป็นห้องเล็กๆแบบนี้มันรู้สึกแบบอบอุ่น
ถูก อ๋อ เราก็จะเห็นนะคะว่าเชื่อมต่อกันออกมาเนี่ย ตรงนี้คุณไนท์ walk in closet ของเขาอ่ะ ใหญ่มากนะ แต่ก่อน
ช่องแสงล้อมรอบเลยนะ
ใช่ แต่ก่อนที่จะเข้าไป walk in closet นะคะ ตรงนี้คือเป็นจุดที่เขาอ่ะทำให้คุณเปิดโล่งอ่ะคือให้คุณทำเป็นการ์เด้นได้
ใช่
เพราะว่าติดกับห้องน้ำ เวลาเราอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้เทควิวสวน แต่ทีนี้ walk in closet ขนาดใหญ่มาก ชอบมาก นี่เลยนะคะ
แบ่งเลยเป็น his and her ก็ได้นะฮะฝั่งคุณผู้ชายและฝั่งคุณผู้หญิงแบบนี้ก็ได้เลย
แยกเลย ใช่ พื้นที่เนี่ยเหลือๆนะคะ ตรงนี้เขาทำเป็นที่นั่งใช่ไหม หรือคุณไนท์อยากจะวางเป็นแบบว่า island โชว์
ไอแลนด์ ใส่นาฬิกาเนคไทนะครับ ต่างๆต่างหูของคุณผู้หญิงก็ได้นะจะบอกว่าช่องแสงตรงนี้มันสำคัญนะ
อืมใช่
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเปิดกระจกฝั่งนี้แล้วก็เปิดกระจกตรงระเบียงด้วยเนี่ย
ค่ะ
ลมมันก็จะโฟ
ใช
มัน่ก็จะพัดผ่านหมดไงคุณไอซ์
ถูกถูก โอ้ดีมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูห้องน้ำ ใหญ่มาก
ห้องน้ำ อ่างล้างหน้าแบบ his and her สุขภัณฑ์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นของโคเลอร์นะ แล้วก็นี่บานกระจกยาวๆแบบนี้เลยติดตั้งให้ มี shower box ให้
แล้วก็
แล้วก็นี่อ่าง
โอ้โห
โอ้โห
อ่างเนี่ย แล้วที่ไอ้บอกว่าถ้าเราทำสวนด้านข้างอ่ะ เราเปิดไป take view สวนได้ด้วยนะคุณ
ใช่
ผ่อนคลายมากนะคะ รู้สึกแบบโอ้ใหญ่
เป็นจากุซซี่จากไอสปาเลยนะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็ติดตั้งไว้ให้ นี่ขนาดแค่บ้านไทยเริ่มต้นนะฮะ เขาก็ยังให้ขนาดนี้เลย
สวยมากเลยค่ะ
ดีที่สุดเลยฮะ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่ส่วนกลางกันครับ
ไปค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมบ้านกันมาแล้วนะครับ สวยงามและโอ่อ่ามากๆเดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เริ่มต้นกันที่คลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้เลยครับ ขนาดใหญ่มากๆเลย เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านซานต้าวิลเลจนั่นเองนะฮะ เป็นหมู่บ้านที่มีความอบอุ่นนะครับ หมู่บ้านของซานต้า มีความบรรยากาศแบบโรแมนติกแบบนี้เลยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
และเขาก็มาปรับเอาความ modern เนี่ยเข้ามาผสมผสานให้ดูร่วมสมัย และก็ดูสวยงามยิ่งขึ้นครับคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะไลท์เนี่ยก็ชอบในส่วนของตัวที่เป็นสระว่ายน้ำของเขานะคะเป็นระบบเกลือในที่ร่มซึ่งถือว่าเป็นที่แรกของ SC นะคะสระผู้ใหญ่เนี่ยจะมีขนาดถึง 16 คูณ 4 เมตรส่วนสระเด็กจะอยู่ที่3คูณ 4 เมตรแล้วก็ยังมีเตียงที่อยู่ด้านข้างนะคะเป็น daybed เอาไว้ให้พักผ่อนด้วยค่ะแล้วถ้าเกิดเราขึ้นไปที่ชั้น2นะคะก็จะได้เจอกับ Meeting Room ที่ใช้ในการประชุม
รวมถึงข้างๆนะครับจะเป็น co-working space แบบนี้เลย สามารถที่จะมานั่งทำงานได้ใครเบื่อทำงานที่บ้านนะครับ
อืม
ก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
นั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือได้โอ้โห
อ๋อดีเลย ถัดมานะคะก็จะเป็นฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะที่มีทั้ง weight training แล้วก็โซน cardio ค่ะ
และนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีสวนส่วนกลางเนี่ยบริเวณตรงนี้อีกนะฮะถือว่าโอ้โหได้น้องๆหนูๆเนี่ยมาออกกำลังกายตรงนี้ก็ได้
ใช่แล้ว ค่ะ
นะหรือจะมานั่งเล่นตรงศาลาพาวิเลียนตรงนี้ก็ได้โอ้โห
ใช่สวยมากไอชอบ pavilion มากเลย
ใช่จะบอกว่าแค่
เปลี่ยน feel
15 ยูนิตเนี่ยแต่พื้นที่ส่วนกลางนะครับหรือประโยชน์ใช้สอยต่างๆเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะคุณไอซ์
ค่ะ ครบครันนะคะ
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์พระราม 5 จาก เอสซีแอสเสท นะฮะ
ค่ะ
ถ้าให้ชอบสักหนึ่งจุดคุณไอซ์เลือกชอบจุดไหนดีที่นี่
แน่นอนค่ะแบบบ้านของเขาเนี่ย peak มากทุกแบบนะแต่ถ้าเราพูดถึงนะคะ Rovaniemi นะคะก็จะเห็นว่ามี automatic garage ซึ่ง automatic garage เนี่ยคุณไอซ์เก๋อยู่แล้วนะคะแต่ว่าแบบบ้านก็เก๋ที่จอดรถก็เยอะเหมาะกับสาวสังคมแบบเรา
จะบอกว่าอย่างโรวานิมี่นะฮะจอดรถในร่มเนี่ย
นะ
automatic garage เนี่ย4 คันแต่ในความจริงอ่ะพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอ่ะ
ค่ะ อืม ใหญ่มาก
จอดได้เป็น10 คัน่
ใช
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณครอบครัวใหญ่หรือมีเพื่อนมาหาบ่อยๆเนี่ยเรื่องที่จอดรถสามารถที่จะเก็บรถในบ้านของคุณได้หมดโดยที่ไม่ต้องให้รถของเพื่อนของคุณเนี่ยมาจอดบริเวณพื้นที่ด้านนอกบ้านเลย
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อดี
แล้วก็มีแบบบ้านอีกแบบหนึ่งด้วยใช่ไหมคะที่มี
คาเรเลียนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ให้เป็น
อืม
automatic garage 4จอด่ภายในเหมือนกัน
ใช เออ
โอ้โห
เนี่ยทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ไอชอบขอเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าที่เนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็นสังคมส่วนตัวสุดๆ มีแค่ 15 ยูนิตเท่านั้นนะคะเห็นไหมคะว่าไม่ได้จะมีง่ายๆนะ
ครับ ใช่แล้ว
ไม่ได้จะหาได้ง่ายๆนะคะ และยิ่งอยู่ย่านนี้ด้วย
ถูกต้อง
อ่ะทีนี้พูดถึงนะคะ สิ่งที่คุณไอซ์ชอบบ้างชอบอะไร
แน่นอนฮะถ้าพูดถึงเรื่องของย่านนี้นะฮะจะบอกว่าราชพฤกษ์พระราม 5 เนี่ยโครงการเนี่ยที่เป็นระดับ
อืม
luxury เนี่ยก็อาจจะมีไม่ได้มากเท่าไหร่ที่เป็นระดับแบบ
ใช่
20-30 ล้านนะฮะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีบ้านที่ระดับ
ค่ะ
10 กลางๆ เยอะเหมือนกันแต่ที่นี่เนี่ยจะบอกว่าบ้านเนี่ยเขาที่ดินเริ่มต้นที่
ถูกค่ะ
100 ตารางวา และ location ที่อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับตลาดพระราม 5 ออกไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับหรือแม้กระทั่งที่จะออกไปเชื่อมกับบริเวณสวนผักเข้าสู่ตัวปิ่นเกล้าเข้าสู่ในเมืองเนี่ย
อืม ใช่ๆ อืม ค่ะ อา
ง่ายมากๆ
ใช
ออกไปนิด่นึงก็เจอทางด่วนแล้วนะฮะแถวโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า
ถูก อืม
ก็สามารถที่จะเข้าสู่ในตัวเมืองเนี่ยทำเลตรงนี้เนี่ยคนต้องการเยอะมาก
ค่ะ ใช่ ดีมาก แล้วคือเข้าซอยมานิดเดียวจริงๆนะคะ
นะฮะ ใช่ฮะ100 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้ามาจากนครอินทร์ก็คือถึงตัวโครงการเลยนะฮะ
อืม ค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมีระบบสายไฟที่ลงดินด้วยนะคะ ทัศนียภาพที่นี่ก็ถือว่าบรรยากาศดีร่มรื่นมากๆนะคะ ถือว่าสบายตาชอบมาก แล้วก็ในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยก็อย่างที่เห็นว่าเราใส่ใจทุกๆโครงการอยู่แล้วนะคะ
อืม
และทาง SC Asset ของเราค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มี 7 นวัตกรรมเพื่อการใช้ชีวิตเพื่อลูกบ้าน SC Asset อีกด้วยค่ะ
ใช่ครับและอย่างที่บอกไปนะฮะที่นี่เนี่ยแบบบ้านเขามีให้เลือกด้วยกันถึง4แบบนะฮะใครชอบแบบไหนลองเข้ามาชมกันได้ครับโดยราคาเริ่มต้นที่ 28 ล้านจนถึง 60 ล้านบาทครับ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่บอกว่ามาจากรายการ SC Sneak Peek สามารถที่จะแจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 500,000 บาทเลยค่ะ
โอ้โห อย่าลืมแจ้งกันด้วยนะฮะรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปชมได้ที่ www.scasset.com นะครับและถ้าไม่อยากพลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe ใน Channel ของ เอสซีแอสเสท ด้วยกันแล้วกัน วันนี้หมดเวลาของเรา2คนแล้วนะครับอย่าลืมดูแลและรักษาสุขภาพตัวเองด้วยพบกันใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้าครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ